านเฮาเขาบ่ค่อยอยากกินปลานี่นะ บ่คือปลานิล หั่นละบ่สิ
อันนี้เป็นปลาจากสระ ชีวิตไม่มีเบื่อ ไม่มีเหงา ปลาจีน ตัวละ ยาย ชั่งตัวนี้ดูซิ นี่ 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 เนี่ย ตัวนี้ชั่งดูซิ ตัวนี้ได้กี่กิโล
ตัวไข่นี่บะ
จ้ะ สองตัวนี่ ชั่งดู
น่าจะอยู่ที่ 2 กว่า
ขายกิโลละ 70
แต่หัวมันต้องตัดออกต่างหากเด้ สาม
3 โลกว่า มีไข่ด้วย
ต้องตัดหัว
ตัดเป็นชิ้นขายโลละ 70
ขายแต่เนื้อมันได้
สุดๆ ไข่มันเอาไว้ ตัวนี้ดูซิ สามเหมือนกัน
เท่าๆ กัน แต่ตัวนี้ไข่
นี่ตัวนี้ก็น่าจะไข่นี่
ไข่ เต็มท้อง ตัวนั้นเลยก็ไข่
โอ้
อันนี้เขานึ่งเป็นโตบ่ฮะ
นึ่งหัวมัน ปลาจีนเขาลาบ เขาลาบ
ต้มหัว
ต้มหัวกินได้ เพราะไม่งั้นจะก้าง
ต้มหัวผสมไข่
จ้ะ อันนี้ผลิตภัณฑ์ในสวนในสระของเรานะคะ เดี๋ยววันหลังจะไปถ่ายให้ดูว่าสระอยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้ปลา
อันนี้ปลานวลจันทร์
นวลจันทร์ ในบ้านมีสระอยู่สามลูก วันก่อนสูบไปแล้วหนึ่งลูก เพราะว่าปลาดุกรัสเซียเข้า นึกว่าจะได้ แต่ก็ไม่มีเนาะ ถ้าปลาดุกรัสเซียเข้าบ่อไหนก็หมดเลย ลูกปลามันกินหมด ได้เยอะวันนี้ เอาอวนจับเอา โอเค แค่นี้นะ ตัวนี้ใหญ่ ไข่เต็มท้องเลย ตัวละ 3 โล 2 โล 1 โล เดี๋ยวก็จะทำความถอดเกล็ดแล้วก็จะล้างทำความสะอาด ตัดเป็นชิ้น ขายกิโลละ 70 นะคะ
หัวมันขายหัวละ 25 บาท
โอเค ขายแค่หัวนะ โอ้ย ต้มสองหัวก็เหลือเฟือแล้ว
เอาบ่ เอาจากต้มจากหัว
สองพอ
สองเนาะ
ต้มส้มๆ เอาไข่มดแดง เอามดแดงใส่ยาย
มื้ออื่นผู้ใด
กับมื้ออื่นหั่นแหล้ว วันนี้มีกับข้าวแล้ว
มื้อนี้บ่มีเวลาเฮ็ด
ต้มใส่มดแดง โอ้ย สุด ส้มๆ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้